Road to Olympic Game แบดมินตันประเภทชายเดี่ยว สองพันยี่สิบสี่ ที่จะแข่งในเดือนกรกฎาคมนี้ แน่นอนรายการนี้จัด สี่ ปีครั้ง ดังนั้นนักกีฬาทุกคนรวมถึงประเภทชายเดี่ยว อยากได้เป็นแชมป์หรือได้เหรียญทองเพื่อจารึกว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ เพราะ สี่ ปีมีครั้ง มีไม่กี่คนที่จะได้เหรียญ Olympic อย่างไทยเองก็ไม่เคยได้เหรียญ Olympic เลย ดังนั้นแบดมินตัน ปีนี้เรามีลุ้นจากวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์แน่นอน ในการแข่งขันแบดมินตันนะครับ ในโอลิมปิกเกม เขาจะแบ่งนักกีฬาออกเป็นกลุ่มก่อน แล้วก็วางตาม seed ว่ามือหนึ่งถึงมือแปดจะไม่ได้เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แล้วถ้ามือหนึ่งถึงมือแปดเข้ารอบมาตามสายคือเข้ามาที่หนึ่งของกลุ่มนะครับที่หนึ่งที่สองของกลุ่มอะไรเงี้ย ก็จะเข้ามา เพื่อที่จะมีโอกาสที่จะเป็นตัวหลักในการเข้า สิบหก คนสุดท้ายในรอบน็อกเอาท์ แล้วจะเจอมือที่ไม่หนักมาก ก็จะเข้า แปด แล้วก็ในมือ แปด ก็จะมีโอกาสเจอ top สี่ ได้ ดังนั้นนักกีฬาทุกคนตอนนี้พยายามเก็บคะแนนในเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะเริ่ม Olympic คือในเดือนกรกฎาคม และปีนี้กติกาคือจะ cut off คะแนนอยู่ที่วันที่ สอง กรกฎาคม ก่อนที่จะเริ่มโอลิมปิกเกม รายการทัวร์สุดท้ายที่จะเกิดขึ้นคืออาเซียนทัวร์ที่กำลังแข่งขันอยู่นี้ ก็คือ Thailand Open ที่กำลังแข่งขัน จะตามด้วยมาเลเซียมาสเตอร์ แล้วก็สิงคโปร์โอเพนเป็นรายการ เจ็ดร้อยห้าสิบ รายการใหญ่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรายการอินโดนีเซียโอเพนเป็นรายการใหญ่ที่สุด คือรายการ หนึ่งพัน และ World Ranking ล่าสุดของประเภทชายเดี่ยวก่อนที่จะแข่งขัน Thailand Open แต่ว่า Thailand Open แข่งไปแล้วยังไม่เสร็จ ดังนั้นคะแนนก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง top สิบ ก็เป็นกลุ่มนี้แหละที่จะมีโอกาสเข้าเป็น top แปด ในตัว main draw ในการที่จะแข่งขัน Olympic แล้วว่ากันตามตรง ก็คือ สิบ คนนี้มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญ Olympic มากๆ แต่เอาเข้าจริงในประเภทชายเดี่ยวต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสพลิกโผได้ตลอด ดูเป็นรายบุคคลดีกว่า ว่าแต่ละคนคะแนนจะเพิ่มจะลดในการแข่งขันอาเซียนทัวร์ในครั้งนี้ แน่นอนอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ก็คือวิกเตอร์เอ็กเซลเซนและเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมคราวที่แล้ววิกเตอร์เอ็กเซลเซนนะครับ ปีที่แล้วนะครับในรายการฝั่งอาเซียนทัวร์เขาลงแค่รายการเดียวคือรายการใหญ่สุดคืออินโดนีเซียโอเพนแล้วก็ได้แชมป์ด้วย แต่ในปีนี้ก็ยังเหลือรายการ เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่ปีที่แล้วเขาไม่ได้แข่งอย่างสิงคโปร์โอเพนซึ่งโอกาสที่เขาจะเป็นมือหนึ่งของโลกก็ค่อนข้างสูง ถ้าเขาได้แชมป์รายการอินโดนีเซียโอเพนเขาก็จะได้คะแนนเท่าเดิม และอาจจะบวกพัดขึ้นมาอีกจากรายการสิงคโปร์โอเพนถ้าเขาเข้ารอบ semi-final หรือเข้ารอบ แปด คน ดังนั้นคิดว่าเขามีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะรั้งรั้งอันดับหนึ่งก่อนแข่งขัน Olympic แต่เอาเข้าจริงอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่หรืออันดับสองก็มีค่าไม่ต่างกันมากนะครับ นอกจากว่าจะเป็นชาติเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องเจอกันเอง มาติดๆด้วยฉียู่ฉีหรืออาฉีของเรานั่นเองจากประเทศจีนคนนี้เรียกได้ว่าฟอร์มปีนี้ถือว่าถือว่าเป็นนักกีฬาที่ฟอร์มดีที่สุดคนหนึ่ง อาจจะดีที่สุดด้วยก็ว่าได้นะครับโหสองแชมป์แล้วก็แถมด้วยแชมป์รายการ โทมัสคัพรายการถ้วยใหญ่ ซึ่งไม่แพ้ใครเลย เรียกได้ว่าฟอร์มเข้ามาจริงๆ แล้วดวงดีตรงที่ปีที่แล้วในรายการอาเซียนทัวร์เขาลงเยอะแต่ฟอร์มไม่ดีเลยตกรอบไทยแลนด์โอเพ่นตกรอบสิงคโปร์ตกรอบอินโดนีเซียเขาไม่มีคะแนนจากส่วนนี้เลย ดังนั้นมีแนวโน้มสูงว่าเขาจะได้คะแนนบวกมากขึ้นแน่นอนในรายการเวิลด์ทัวร์ฝั่งอาเซียน เผลอๆนะครับ ถ้าเขาผลงานได้ดีสัก semi-final หรือว่าได้เข้าชิงสักประมาณ สอง รายการ เขาอาจจะแซงวิกเตอร์เอ็กเซลเซนขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกก่อนที่จะเริ่ม Olympic นะครับ เพราะคะแนนเขาห่างจากวิกเตอร์แค่ สี่พัน เอง สามเรียกได้ว่าต้นปีฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ แต่มาช่วงมีนาพฤษภาฟอร์มดีมากนะครับโจนาธานคริสตี้คนนี้ครับ แชมป์ออลอิงแลนด์แชมป์ เอเชียโหสุดยอดมากคือรายการ หนึ่งพัน ก็คะแนนเขากระฉูดขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ของโลก แล้วแล้วมาดูนะครับว่าในรายการฝั่งอาเซียนเขาเป็นยังไงบ้างของปีที่แล้วคือเขา มีแค่รายการอินโดนีเซีย โอเพ่นครับตรงนี้ที่เขาโดนนับคะแนนนั่นแปลว่าในปีนี้ถ้าเขารักษาฟอร์มเข้าอินโดนีเซียโอเพ่น ได้ ถึง รอบ แปด คน เขาก็จะรั้งคะแนนเท่าเดิมก่อนที่จะเริ่ม Olympic ซึ่งดังนั้นเขามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่ เขาจะอยู่หนึ่งในสี่เรียกว่าสูงจนจนเกือบที่จะ แน่นอนว่าเขาอยู่หนึ่งในสี่ได้ อันดับสี่ตอนนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นคนที่พีคที่สุดในฝั่งยุโรปแล้วกัน แอนเดียแอนโนเซนนะครับ เขาได้แชมป์รายการมาเลเซียโอเพ่นแล้วก็แชมป์ยุโรปเนาะถือว่าเป็นคนที่พีคมากๆในฝั่งยุโรปตอนนี้ แต่ล่าสุดในรายการไทยแลนด์โอเพ่นเขาตกรอบไป แต่เขายังเหลือนะครับ รายการอ่า มาเลเซียมาสเตอร์นะครับ แต่ว่าปีที่แล้วเขาได้ชิง ในรายการสิงคโปร์โอเพ่นดังนั้นก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันว่าเขาจะรักษามาตรฐานให้เข้าชิง สิงคโปร์สิงคโปร์โอเพ่นหรือว่าเข้าลึกๆในรายการอ่าอินโดนีเซียโอเพ่นเพื่อที่จะกอบโกยคะแนนหรือว่า รักษา top สี่ได้ ก็ยังมีลุ้นอยู่แต่ว่าก็ยากเหมือนกัน คนที่ ห้า ปัจจุบันนะครับโกไดนากาโอกาจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งเดียวที่เข้ามาอยู่ใน top แปด เขาต้นปีเขาผลงานไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วมาดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับฝั่งอาเซียนทัวร์ ในรายการอินโดนีเซียโอเพ่นเขาเข้า top แปด ได้คะแนนโดนนับสิงคโปร์โอเพ่นเขาได้ top แปด ดังนั้น สอง รายการนี้เขาต้องรักษามาตรฐานให้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเพื่อที่จะรั้งคะแนนหรือมากคะแนนมากมากขึ้น โดยส่วนตัวมองว่า ยากที่เขาจะกลับไป top สี่ได้ เพราะว่าปีที่แล้วเขาผลงานได้ดี คือผลงานเขาอาจจะไม่ได้แชมป์หลายรายการ แต่ว่า อ่า เขาสามารถรักษามาตรฐานเข้ารอบลึกๆได้เกือบทุกรายการในปีที่แล้วนะครับ ดังนั้น เขาก็ยังมีโอกาสเข้าไป top สี่ไหม ก็มีแต่ว่าค่อนข้างจะยากนิดนึง แล้วก็ล่าสุดการแข่งขัน ในรายการ Thailand Masters ก็ยังเข้ารอบอยู่ แต่เขาห่างจากที่สี่ไปประมาณ สี่พัน ก็น่าจะโอกาสน้อยที่จะเข้าไป สี่ คนสุดท้าย คนที่ห้านะครับลีชิเฟิงคนนี้โหรายการเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำรองแชมป์อ่าเอเชีย แล้วก็ปีที่แล้วเป็นแชมป์เอเชียนเกม คนนี้โอ้โหแข็งแรงแล้วก็รายการใหญ่ๆมักทำได้ดีตลอดเลยนะครับผมเอเชียนทัวร์นะครับ ปีที่แล้วเขาโดนนับคะแนนไปสองรายการก็คืออ่าอินโดนีเซียโอเพ่นกับสิงคโปร์โอเพ่นดังนั้นปีนี้เขาต้องรักษาฟอร์มของสองรายการนี้ให้ได้คะแนนสูงๆ คือเข้า semi-final เนาะก็จะทำให้รักษาคะแนนได้ แต่มาอ่าไทยแลนด์โอเพ่นเขาถอนตัวไปละ ก็เหลือรายการมาเลเซียมาสเตอร์ที่จะแข่งอาทิตย์หน้า ดังนั้น คิดว่าคะแนนเขาจะลดนะครับ เข้าสี่คนคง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 แทบจะไม่ได้ละ คนที่เจ็ดนะครับแอนโทนีกินติ้งคนนี้นะครับอ่าฟอร์มรักษามาตรฐานค่อนข้างดี แต่ปีที่แล้วเขาได้ถือว่าเป็นตัว peak peak ในช่วงเวลาเนี้ยของปีที่แล้ว ดังนั้น เขาต้องรักษามาตรฐานให้ได้ peak เหมือนกันกับปีที่แล้ว เพราะว่าเขาได้ชิงรายการสิงคโปร์สิงคโปร์โอเพ่นอ๋อได้แชมป์รายการสิงคโปร์โอเพ่นตามด้วย รองแชมป์อินโดนีเซียโอเพ่นเขาต้องรักษามาตรฐานให้ได้แบบเนี้ยเพื่อที่คะแนนเขาไม่ลดนะครับ แต่ถ้าเขาคะแนนลดก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับไทย เพราะว่าคนที่อยู่ที่แปดตอนนี้กุลวุฒิวิทิสารนะครับ ของประเทศไทย วิวกุลวุฒิวิทิสาร ฟอร์มเริ่มกลับมาดีในช่วงนี้ แล้วมาดูว่าปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างปีที่แล้วนะครับ ในรายการ Thailand Open วิวได้แชมป์นะครับ อืม และตอนนี้สายก็ค่อนข้างดีในรายการ Thailand Open ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะรักษามาตรฐานได้ ส่วนในรายการสิงคโปร์โอเพนได้ถึง semi-final แต่ก็เป็นรายการ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ก็คะแนนสูงเหมือนกัน ดังนั้นวิวก็อาจจะลำบากในการเพิ่มคะแนน แต่ก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม แต่ต้องบอกว่าวิวเข้าไป top สี่ ในโอลิมปิกเกมก่อนก่อนที่ก่อนที่จะเริ่มโอลิมปิกเกมก็เรียกได้ว่าโอกาสแทบจะไม่มีนะครับ ต้องยอมรับในจุดนี้ ปานอยจากประเทศอินอินเดียนะครับ เรียกได้ว่าคนนี้ฟอร์มค่อนข้างจะ drop ในช่วงของปีนี้นะครับ แล้วปีที่แล้วเขาได้ถึงที่หนึ่งของรายการมาเลเซียมาสเตอร์นั่นแปลว่าเขาต้องได้รายการนี้ต้องได้ที่หนึ่งเพื่อที่จะรักษาคะแนนไว้ แล้วในรายการอ่าอินโดนีเซียโอเพ่นเขาได้ semi-final ดังนั้นบอกได้เลยว่าคะแนนเขาจะไม่แซงวิวแน่นอน คนนี้ อยู่ที่ เก้า ต่อไปหรือว่าอาจจะต่ำลงนะครับ แล้วตามจี้มาโดยหนุ่มจากมาเลเซียลีซิเจียนะครับ ซึ่งกำลังฟอร์มดีนะครับลีซิเจียคนนี้ปีที่แล้วคะแนนในฝั่งอา Asian Tour เขาไม่โดนนับสักสักรายการเลย แล้วก็ไทยแลนด์โอเพ่นก็ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นั้น นั่นแปลว่าลีซิเจียมีโอกาสสูงที่จะแซงพาน้อย แต่ว่าถามว่าแซงอยู่ได้หรือเปล่า บอกเลยค่อนข้างจะยากเพราะว่าห่างอยู่ประมาณ หกพัน คะแนน นี่อาเซียนทัวร์ไทยแลนด์ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซียก็เป็นกำลังใจให้วิว เพื่อที่จะรักษามาตรฐานก่อนที่จะเริ่ม Olympic สู้ๆนะครับหนุ่มวิว